เอ้ย เอานี่ ตาตาเนี่ย ตุบกลอกมาเนี่ย <laughs> ต่อไปลายแกแล้วอู้เลยแล้ว
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูความหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่ชนิดที่ว่า ทั้งหล่อทั้งสูง ทั้งใหญ่นะครับ พลายคำดีครับผม ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็หายตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดินมายังรอเลยนะครับ เยอะ ก็เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะครับ เอฟ ซี หุ่นดีครับ ยังรอ สวยงาม สวยงาม เพิ่งหายตกมันแล้วครับ หายได้กี่วันแล้ว
ก็มัน สองอาทิตย์แล้ว
โอ้ ขนาดหายตกมันนี่เนื้อตัวยังดูอ้วนเลย
อ๋อ นี่ ยังผมนะนี่
ก็พร้อมบ่ ไม่พร้อมหรอ พอดีแหละผมว่า แต่พร้อมกว่าเดิมนิดนึง
แต่แต่ว่าผมนี่
อ๋อ นักควานบอกว่ายังพร้อมกว่าเดิมนะครับนี่ ยังมาไม่เต็ม
โอ้ยยังมาไม่ค่อยเต็มครับ
ครับผมยังมาไม่ค่อยเต็มครับ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ข้างหน้านะครับ มาแล้วครับ หนุ่มรอ รอจริงๆนะครับ เอฟ ซี ไม่อยากจะพูดเลยครับช้างเชือกนี้นะครับ หล่อมากๆเลยนะครับ ดูการเดินสิครับ เป็นสง่ามากเลยนะครับนี่
เต้นช่วยว่าลูกว่ามาเด้อ
ครับผม
วัวเราอะไรแล้วแก
เล่นเล่นดินไหม
เล่นอยู่
แฉะแฉะไหมครับ
เชะเชะ
โอ้แฉะ
เนี่ยกี่ของตั้งบุญแล้วกี่ของบองจีเราจะไทยไม่บนลุงไอ้ไอ้มังเอเตะจะทบกี่
อ๋อ ครับผม
เนี่ยเสียหน้าไปไหน เนี่ยเนี่ยเราก็ชั่วโมงได้เลย
คือเล่นโคลน
เล่นโคลน
<laughs> ขนาดงายังล้างไม่ออกเลยเนาะ
อือ อ่าแต่เพะผสมล่ะ
อ๋อ
ถึงตัวหน้ากูด้วยไง
กกนานานี
นี่อาเจียหน้ากูนี่นี่
ลอกลอกลงนะ
ตัวลองตกตัวดู
บลัดยัง
เออเราหลายใจนะตัว
แม่จำกบลงกี้กับบึน
เออ
ครับครับ
เกี่ยวหน้าเนี่ยกุ้งพูดละ
เดินมาอย่างเท่เลยครับ เดินเร็วเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าไปจริงๆนี่ไม่ใช่แปดเสียนเลยวะ กระดิกกระดิกแป๊บเดียวนี่ ถึงเลยเนาะ
เนี่ยเกตกดกดกดโต๊ะ
ครับ
เอ้ย นี่ ตอนตอนนี้ ตุกกลอกมาเนี่ย <laughs> ต่อไปไล่แกแล้วฮู้เลยแล้ว
เออมาแล้วครับ เดินมาอย่างเร็วเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ มันวิ่งมาเลยนะครับนี่ ก็วันนี้เราพามาดูว่า ตอนกลางวันนี่พลายคำดีเอาไปล่ามไว้ไหนนะครับนี่ ก็น่าจะ เอามาล่าม แถวแถวบ้านยี่สิบหลังแล้วครับสวนหญ้าของแกเองนะครับ เออมาแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ เดินมาอย่างรอเลยครับ ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ไม่ถึงห้านาทีนะครับนี่ถึงแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียวถึง
เนี่ยคุยอย่างนับปลอ ตกไปยืนไปเนี่ยไปตุ๊ด
เดินเร็วมากเลยครับ เอฟ ซี เออ มาแล้วครับหนุ่มรอ ที่ล่ามประจำครับนี่ เวลาลงนี่ แกเอาความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ นะฮะ เออ สุดยอดสุดยอด ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เอฟ ซี วันนั้นชั่งได้เท่าไหร่ครับ วันนั้นชั่งได้เท่าไหร่
สาม สาม สามตันแปดกว่า
โอ้สามตันแปดกว่า
เนี่ยที่เขา
ยังยังไม่เต็มที่ใช่ไหมครับ
ที่
ปกติแล้วน่าจะสี่ตันนะผมว่า
ผมว่างั้นเลย
ประมาณสี่ตันนะครับนี่
แต่ก่อนก็มันสี่สี่ตันกว่า
แต่ก่อนสี่ตันกว่า
นานนานนานในหน้าเต็มเต็มที่เลย
อ๋อ อ๋อ ก็ตอน
สมัยสมัย เอาศูนย์ใหม่ๆเลย
แต่ผมก็ว่าดูเต็มอยู่นะครับนี่ ป้อนอีก ประมาณ เดือนหนึ่งน่าน่าจะเต็มที่แล้วนะครับนี่
โอ้เรานั่นแหละครับ
เพราะว่าแกกำลังหายตกมันใหม่ๆด้วยนะครับ แต่ดูผิวพรรณนี่ดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี หน้าสวยหน้าใหญ่ครับ สีออกเผือกๆ ก็หุ่นแกก็สุดยอดจริงๆนะครับ เอฟ ซี สุดยอดมากเลยนะครับ ก็หุ่นอย่างนี้นี่ หาตัวจับยากครับ หาตัวจับยากนะครับหุ่น เหมือนช้างอินเดียนะครับช้างเหมือนช้างศึกนะครับ หัวเชิด เดินสวยครับเดินสวยเดินสวยมากเลยนะครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ฝากโครงการสร้างบ้านให้พลายคำดีด้วยนะครับนี่ ก็ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วใช่ไหม ขึ้นเสาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรยังไงเดี๋ยวผมจะ ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรก็โทรไปหากับนักควานเองเลยนะครับ
อ๋อนี่ครับ ถ้าแกใส่สัตว์เรียบร้อยเลยดู
<laughs> ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีหน่อย
ครับ
หญ้ามาฝนมา
โอ้
อุดมสมบูรณ์หน่อย
ครับอุดมสมบูรณ์อาจแต่ว่าคำดีเนี่ย แฉะเหลือเกิน
โอ้ธรรมดาแหละครับมันยังไม่มีโรงเนาะ
ครับอืม
ก็ฝาก
นี่ของเจเอส้มยังไป
ส้มกันนะ
นี่นี่ไป
เอาบอสให้อะ
ไปโดฮะ
ไอ้บอกว่าสให้บอ
ว่าเออมองกูบนได้ยังละ
เงินบอ
อืมมองกูเซ็งวอกไปโค้ยอาจจะ อาจจะวอกคลั่งวอกคลั่งได้
นี่เรามาแอบถ่ายนะครับไม่ได้แอบถ่ายนะครับ <laughs> เอาความหล่อของพลายคำดีมาฝากนะครับ ก็เป็นช้างที่มีรูปร่าง ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนี่ คราบตกมันยังอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ โอ้ยเวลาแกกินหญ้านี่หลับตาปุ๋ยเลยนะครับไม่ลืมตาเลยนะครับ เหมือนแกมีความสุขนะครับนี่ หลับตาปุ๋ยเลย ดูครับ ดู ดูเนื้อตัวดิครับ เนื้อตัวนี่ มีพิงต้นไม้ด้วยเหรอครับโอ้พิงต้นไม้กินหญ้า
สบตนไปเป็นผัวจ่ายโอ้
โอ้ตัวใหญ่
จ่ายได้มือมือแปลงเนี่ยเนาะ
นาควานแบกหญ้ามาเพิ่มครับ ตัวใหญ่เนาะกินเยอะกินจุ ให้กินประมาณรถใสหนึ่งนะครับนี่ ดูครับ ตัวใหญ่ตัวสูงนะครับนี่สูงมากเลยนะครับ
ขนาดต้ม มวยมาเทียนเจ๊กี่
อืม
อันเรียอันเรียสู้เข้าไปทันเด้
อ๋อแป๊บเดียวหมด
อันยัด อืมอันยัด เฮ้ยเดี๋ยวแก
ก็รอยเขาเล่นงานี่รอยแทงดิน งา
นอนนอน
นอน
นอนแล้วก็ถู
อ๋อ แต่เขามัดอยู่นี่เขาเล่นต้นไม้เหมือนกันนะครับนี่
ก็ เนี่ยเนี่ยตอนที่มันยังไม่หายตกมันแล้วก็
ตกมัน อ๋อเหมือนที่ระบายของเขานะ ดูครับ
ที่เราใบที่เขาออกมันเนี่ยเยอะ
ปอกออกหมดเลยนะครับนี่
ออกหมดเลย
<laughs> ก็ฝากแม่ๆ ฝากโครงการสร้างบ้านให้พลายคำดีด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ครับผม
ทิ้งเบอร์โทรคุณนะผมมีเบอร์โทรอยู่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ก็สอบถามกันได้นะครับผม
ครับครับ
ก็วันนี้มาเอาความหล่อของพลายคำดีมาฝาก เอฟ ซี นะครับ
ก็
ก็
เอาก็ไว้กับ งานเลย
ครับครับครับ
เอาไปแบบว่ามามากันไปเนาะช่วยเอามาแค่เอโดดนั่งมองเลยนะที่ละของว่าไม่รู้เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์
ครับผมครับผมโอเคครับ
แล้วก็ได้ช่วย เอาไปไอ้ไปก็ได้ดึงโทรศัพท์ได้ดึงมาก้อนก้อนอาจีว่าเวียว่างานแน่ละ
ครับผม ก็วันนี้มาเอาความหล่อของพลายคำดีมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชีวิตคือการต่อสู้เป็นอย่างนี้เหรอครับผม
<laughs> ครับผม
ไม่ไม่ไม่ว่าแต่หน้าหน้าร้อนนั้นหน้าฝน
ครับผม ก็ฝากแม่ๆ
ผม
ฝากโครงการสร้างบ้านให้พลายคำดีด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ขอให้โชคดีมีความสุขเจริญทุก